หลังจากเดือนที่แล้วนะครับเราได้ไปเจอกันแล้วนะครับกับ Segway Super Scooter GT Series นะครับผมซึ่งแน่นอนรุ่นนั้นเนี่ยเป็นสุดยอดของสมรรถนะด้านสกูตเตอร์นะฮะแต่ถ้าเกิดพูดถึงอีกหนึ่งรุ่นที่พลาดกันไม่ได้เลยนะฮะก็คือสุดยอดด้านความคุ้มค่านะครับและนี่คือ ninebot KickScooter D Series ครับ สวัสดีครับมาพบกับผมภูมิอีกครั้งนะครับกับ Channel monowheel นะครับผมวันนี้เราอยู่กับสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสกูตเตอร์ ninebot KickScooter D Series ครับซึ่งตัวนี้ที่อยู่หน้าผมเนี่ยคือรุ่น D18W นะฮะแล้วตัวนี้ก็คือ D38U นะฮะก่อนอื่นนะฮะผมต้องบอกไว้ก่อนว่ารหัสลงท้ายมีผลอย่างมากนะครับเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไปดูเว็บต่างประเทศนะครับมันจะไม่เหมือนกันเช่นตัวที่ลงท้ายด้วย E England นะครับซึ่งตัวที่เราเจออยู่ตรงนี้คือลงท้ายด้วย U แล้วก็ลงท้ายด้วย W นะฮะซึ่งคนละสเปคกันนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ monowheel นำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันครับ และนี่นะครับก็คือ D18W ฮะหลังจาก unbox เป็นที่เรียบร้อยนะฮะอันนี้ผมประกอบคอไว้ให้เลยนะฮะซึ่งในอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยเราก็จะมีตัวไขควงนะครับหกเหลี่ยม ประกอบเสร็จเหลือน็อตหนึ่งตัวอันนี้ปกตินะครับผมให้ extra มามี thank you note 1ใบนะครับแล้วก็มีแก๊ง warranty นะครับแล้วก็มีที่ชาร์จนะครับ42โวลต์70 วัตต์1ตัวนะครับผมแล้วก็ตัวจุกเอาไว้ชาร์จลมนะครับซึ่งตัวนี้เป็นยางลมเนาะเวลาเรามีอันนี้เสียบมันก็จะใช้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไป unbox D38U ครับ และนี่นะครับก็คือการ unbox D38U นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยเหมือนกันมากนะครับผมก็คือจะมี charger นะครับมีสาย2เส้นนะฮะแล้วก็มีน็อตเหลือตัวหนึ่งพร้อมกับประแจนะแล้วก็ คู่มือนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็สายสูบลมนะดังนั้นก็คืออุปกรณ์ในกล่องของทั้ง2รุ่นเนี่ยเหมือนกันนะครับและนี่ก็คือ D18W และ D38U ครับ ต่อมานะฮะเราจะไปดูในส่วนของฮาร์ดแวร์กันนะครับผม2รุ่นนี้เนี่ยมาในสีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ D18W เนี่ยมาในสีของ Matte Grey นะฮะก็จะออกไปสายมินิมอลนะฮะส่วน D38U เนี่ยตัวนี้มาในสีแดงสด Bright Red ฮะก็สปอร์ตสุดๆกันไปเลยนะครับผม ต่อมานะฮะผมจะพาไปดูกับแต่ละส่วนของรุ่นนะครับซึ่งอันนี้ผมจะพาดูเฉพาะ D38U แล้วกันนะฮะเพราะว่า2ตัวนี้เหมือนกันเปียบเลยนะครับเริ่มจากด้านบนสุดเนี่ยก็คือเราก็จะพบกับตัวแฮนด์นะครับตัวแฮนด์นี้เนี่ยก็จะเป็น part ของ Handle Grip ตรงนี้เป็นยางนะครับซึ่งตัวนี้เราพบเจอกันมาแล้วหลายรุ่นนะครับผมตั้งแต่ ES2 F Series นะครับหรือว่า D Series ก็เช่นกันนะครับผมก็จะเป็นแฮนด์ยางต่อมาในส่วนของคันเร่งเนี่ยเป็นคันเร่งแบบไฟฟ้านะครับซึ่งก็จะเป็นมียางเคลือบตรงนี้นะครับนิดนึงพอให้เราแบบบิดแล้วแบบไม่ลื่นหลุดมือไปนะครับมาด้านทางซ้ายมือเนี่ยเราก็จะเจอตัวเบรกนะครับซึ่งตัวนี้เป็นเบรกแบบกำเอานะครับเบรกตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งการ feeling ในการเบรกเนี่ยมันจะไม่เหมือนรุ่นที่ใช้เป็นเบรกไฟฟ้าเราสามารถ control ได้ง่ายกว่านะครับผมในการกำเอาตัวนี้แล้วก็มาด้านนี้นะฮะเราก็จะเจอกระดิ่ง นะฮะซึ่งก็ให้เสียงกำลังดีสำหรับการขอทางนะครับส่วนตะขอตรงนี้เล็กๆเนี่ยมันสำหรับการพับแล้วก็เอามาล็อกกับบังโคลนด้านหลังในส่วนตรงกลางนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอฮะหน้าจอเนี่ยก็จะมีตัวปุ่มเปิดนะครับซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะมีสิ่งต่างๆบอกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขนะครับที่บอก speed นะครับหน่วยความเร็วของมันเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือไมล์ต่อชั่วโมงปรับได้นะครับผมแล้วก็มีโหมดนะครับก็จะเป็น Eco D-Dog นะครับที่มาจาก Standard แล้วก็ S นะครับที่มาจากสปอร์ตนะครับแต่ละหมวดเนี่ยก็จะให้ความเร็วที่ไม่เท่ากันนะครับซึ่งหมวด D กับหมวด S เนี่ยความเร็วจะเท่ากันแต่ว่าความเร่งจะไม่เหมือนกันนะครับต่อมาก็จะเป็น battery level นะครับก็จะเป็น5เม็ดนะครับแต่ละเม็ดก็ระดับลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มีสถานะต่างๆเช่นเปิดไฟหรือเปล่านะครับปิดไฟหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดเครื่องมีปัญหานะฮะตัวหน้าจอก็จะแสดงเป็น error code นะครับหรือว่าบางครั้งอาจจะเกิดการ heat แบบขับไปนานๆนะฮะแล้วก็แดดร้อนๆเนี่ยเครื่อง heat มันก็จะแจ้งให้เราทราบนะครับนี่ก็คือตัวจอนะครับ ส่วนการใช้งานเจ้าปุ่มตัวเดียวนี้นะครับผมใช้งานง่ายมากฮะก็คือกดหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นการปิดเครื่องหรือเปิดเครื่องนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเปิดไฟนี่เลยเปี้ยงนะครับจะเห็นเลยนะฮะว่าไฟตัวนี้เนี่ยเจ้า 2.1 วัตต์ตัวนี้ยิงไปไกลกว่า 13.5 เมตรนะครับซึ่งก็ให้ความสว่างในยามค่ำคืนอย่างมากซึ่งเราเปิดไฟตรงนี้ไฟด้านหลังแล้วก็ติดด้วยนะครับ ทีนี้เรามาลามลงไปดูตัวข้างล่างกันนะฮะตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่ารุ่น D Series นะครับจะเป็นตัวที่เคลมไว้ว่าเป็น value นะครับแต่ว่า material ของเขาเนี่ยไม่ลดเกรดลงเลยนะครับเป็น aviation grade หรือเกรดอากาศยานเหมือนเดิมเหมือนกับ F Series เลยนะครับซึ่งเราลงมาตรงนี้เนี่ยเราก็จะพบกับตัวคอนะครับเรามาเจอบอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ 17 คูณ 46 เซนติเมตรนะครับซึ่งเป็นขนาดเหมือนสกูตเตอร์ของผู้ใหญ่ตัวปกตินะครับไม่มีการลดขนาดทำให้เวลาเรายืนเนี่ยเรายังยืน 2 เท้าได้อยู่ดีนะครับผมซึ่งเป็นท่ายืนที่ค่อนข้างสบายนะครับต่อมาในส่วนข้างล่างเนี่ยตรงนี้มีการคง gap clearance ไว้เหมือนเดิมนะครับที่9เซนติเมตรดังนั้นเนี่ยเวลาเราขึ้นลงนะครับเนินต่างๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการขูดก็จะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าตัวนี้ยางมันค่อนข้างใหญ่นะครับผมซึ่งต่อมาตรงนี้ ข้ามไปเลยก็ไม่ได้นะครับตัวนี้เนี่ยคือในส่วนของคอมันเนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยมทองคำของผมอยู่นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยผมชอบมากๆเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เวลาผมจะไปจอดในที่ต่างๆเนี่ยแล้วผมต้องใช้โซ่ล็อกนะครับมันสามารถลอดตรงนี้ไปได้เลยแล้วเวลาเราจะยกออกอ่ะมันยกไม่ได้เพราะมันติดไอ้สามเหลี่ยมตัวนี้ไว้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น detail ของเจ้ารุ่นนี้นะครับต่อมาทางด้านนี้นะฮะเราจะพบเจอกับยางทั้งหน้าและหลังรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เป็นยาง 10 นิ้วนะครับผมยาง 10 นิ้วแบบยางลมหน้ากว้าง 2.125 นิ้วนะครับซึ่งก็ขนาดกำลังดีนะครับแล้วก็มาด้วยดอกยางที่ช่วยในการรีดน้ำตัวเนื้อยางตัวนี้เป็นยางที่มียางในด้วยนะครับเป็นยางลมแบบมียางในดังนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยก็จะนุ่มกว่ายางที่เป็นยางตันล้วนนะครับและก็ตัวนี้มีการเคลือบสารโพลิเมอร์นะครับซึ่งจะทนกว่าการใช้งานยางแบบยางลมประเภทปกติซึ่งคล้ายๆกับ F Series นะครับซึ่งจากที่เราขายมา F Series เราขายมาสักปีกว่าเนี่ยเคสในการซ่อมยางรั่วเราเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรามั่นใจมากๆกับยางลมของเจ้า Segway Ninebot ครับ ตัวเบรกของ D Series นะฮะที่เรากำเตือนตรงนี้นะครับผมตัวเบรกเนี่ยเป็นแบบ drum brake นะครับซึ่งตัว F Series เป็น disc brake นะครับตัว drum brake เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันสามารถเบรกได้นุ่มนวลกว่าการเบรกแบบ disc brake นะครับระยะเบรกจะยาวกว่านิดเดียวนะครับแต่ว่าก็จะแลกมาด้วยการ maintenance ที่น้อยลงนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับจานเบรกนะครับแล้วก็สามารถปรับตั้งได้ง่ายนะครับก็แค่บิดบิดด้านหลังว่าจะเอาเบรกแข็งหรือเบรกอ่อนนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีบังโคลนขนาดใหญ่นะครับโน้ตไว้นิดหนึ่งว่าบังโคลนของ 2 รุ่นเนี่ยขนาดเท่ากันแต่ลักษณะไฟท้ายไม่เหมือนกันนะครับไฟท้ายตัว D38U เนี่ยจะเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่กว่านะครับเป็นมาตรฐาน E-Mark ของยุโรปนะครับซึ่งตัวนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเพราะมันสว่าง ต่อมานะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของข้อพับนะครับส่วนข้อพับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู 18W ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยข้อพับเนี่ยเป็นเหมือนรุ่น F Series เลยนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในข้อพับที่ดีมากๆ firm มากๆนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าวิวัฒนาการมาจาก ES2 ไปรุ่น Max ก็มีการเปลี่ยนครั้งหนึ่ง Max มา F Series ก็มีการเปลี่ยนครั้งหนึ่งตัวนี้เหมือน F Series นะครับผมซึ่งจะเป็นลักษณะการปลดล็อกข้อล็อกพลาสติก แล้วก็ดันเหล็กตรงนี้ แล้วก็จะพับลงมา และจะมีตัวนี้เกี่ยวด้านหลัง ทีนี้ยกได้แล้วนะครับ ดีมาก firm นะครับแต่ตัว D38U นะครับมีข้อพับแบบใหม่อีกนะครับผมมันจะดีขึ้นมาได้อีกยังไงนะครับ จุดข้อเสียของข้อพับแบบเก่ามีนิดเดียวครับก็คือไอ้ตัวพลาสติกที่ล็อกเนี่ย บางครั้งลูกค้าลืมเอาออกแล้วมันหักนะครับเพราะว่ากระชากข้อพับออกมาเลย ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับมันเอาออกมาเลยไม่ได้นะครับถ้าเราดึงตรงนี้มันจะไม่ลง เราต้องเกี่ยวนิ้วขึ้นมานิดนึงนะครับหลังจากนั้นเอาลงมานะครับ แต่นี่ก็ยังพับไม่ได้นะครับอันนี้ข้อพับลงมาแล้วนะแต่ยังลงมาไม่ได้นะครับเพราะมันมีอีก layer หนึ่งต้องดึงตัวนี้เราค่อยเอาลงมาทีเนี้ยคอมันถึงจะลงมาได้นะครับ ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่ามันจะเป็นการพับที่เอาลงได้ง่ายกว่า เอาขึ้นได้ง่ายกว่านะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานจริงนะครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นมาตัวนี้ปุ๊บ เรายังไม่ต้องแตะเรื่องคอเลยครับอันนี้ผมปล่อยมือเลยนะ ตัวนี้มันยังอยู่ที่เดิม แต่รุ่นนี้มันมีสิทธิ์ที่จะอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้นะครับแต่อันนี้คือมันล็อกแล้วหนึ่งขั้นนะครับอันนี้คือเขย่าด้วยนะยังไม่ลงเลย แล้วหลังจากนั้นเราค่อยล็อกมันขึ้นไปนะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยผมว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่คอเนี่ยโดนอัปเกรดขึ้นมาได้อีกนะครับซึ่งดีมากๆฮะตัวนี้ ต่อมานะฮะเราก็ไปดูที่สเปคของรุ่นกันนะครับผม เริ่มต้นที่ความเร็วนะครับ D18W นะฮะความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ D38U อยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมระยะทางต่อชาร์จนะฮะยังคงคอนเซปต์ตามชื่อรุ่นนะฮะ D18W มาที่ 18 กิโลเมตรต่อชาร์จ และ D38U อยู่ที่ 38 กิโลเมตรต่อชาร์จครับขนาดมอเตอร์นะครับก็ต่างกันที่ 500 วัตต์และ 700 วัตต์ตามลำดับนะครับซึ่งก็จะมีผลต่อการขึ้นเนินชันนะครับ D18W เนี่ยขึ้นเนินชันได้เพียง 10% นะครับและตัว D38U ขึ้นได้สูงสุดถึง 20% นะครับ Hill Grade ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 14.8 กิโลกรัมและ 6.4 กิโลกรัมและน้ำหนักที่รองรับได้นะฮะอยู่ที่ 100 กิโลกรัมและ 120 กิโลกรัมตามลำดับนะครับผมซึ่งแต่ว่าผมอาจจะโน้ตไว้นิดนึงนะครับน้ำหนักที่รับได้เนี่ยจริงๆโครงสร้างมันเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขา concern เนี่ยก็จะเป็น concern ในเรื่องของการเร่งนะครับแล้วก็ระยะทางในการใช้งานนะครับเพราะว่า payload เนี่ยมีผลต่อระยะการใช้งานต่อชาร์จครับสำหรับระยะเวลาต่อการชาร์จนะครับ D18W เนี่ยอยู่ที่ 3.5 ชั่วโมงครับและ D38U อยู่ที่ 6.5 ชั่วโมงตามลำดับครับต่อมานะฮะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ครับผมแบตเตอรี่ไซส์ของเจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยแน่นอนไม่เท่ากันเพราะว่าระยะทางต่อชาร์จก็ไม่เท่ากันนะครับผมซึ่งรอบนี้พิเศษครับเรามีแบตมาให้ดูด้วยนี่เลยนะครับแบตของ 2 รุ่นเนี่ยขนาดต่างกันโหคนละโยชน์เลยนะครับผมแบตตัวนี้แน่นอนฮะแบตก้อนเล็กของ D18W นะครับอยู่ที่ 5,100 มิลลิแอมป์ hour นะครับส่วนตัวนี้อยู่ที่ 10,000 กับ 200 มิลลิแอมป์ hour เทียบขนาดให้ดูนะฮะ ต่างกันครึ่งต่อครึ่งเทียบกับแขนนะครับ <laughs> แบตใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับผม แต่เรื่องแบตเตอรี่นะฮะยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับผมได้รับมาตรฐาน UL นะครับผมซึ่ง monowheel เน้นมาตรฐาน UL มาอย่างยาวนานนะครับแต่วันนี้จะลง detail เพิ่มเป็นพิเศษ ตัวนี้เนี่ยได้ UL 2 เลขได้แก่ 2271 และ 2272 นะครับแบตเตอรี่เนี่ย comply UL 2271 นะครับคืออะไรนะครับแบตเตอรี่ comply 2271 เนี่ยก็จะเป็น part UL เฉพาะแบตเตอรี่ 2272 เนี่ยจะเป็นการ comply ระบบไฟฟ้าของทั้งเครื่อง ตัว UL เนี่ยเป็นมาตรฐานด้านความปลอดภัยที่สำคัญมากนะครับในการนำยานพาหนะแบบ Light Electric Vehicle เข้าไปที่สหรัฐอเมริกานะครับและแน่นอน segway ninebot ไม่พลาดเรื่องนี้นะครับได้นำตัว UL เข้ามาเป็นหนึ่งใน Certification ที่สำคัญนะครับซึ่งมันก็จะสามารถทำให้เรามั่นใจมากขึ้นในเรื่องของการชาร์จไว้นะครับแล้วไฟจะไม่ไหม้นะครับจะไม่มีอุบัติเหตุทางไฟฟ้าเกิดขึ้นกับตัวเครื่องนะครับซึ่งก็จะต่างกันกับแบตเตอรี่แบบที่แพ็คเองนะครับซึ่งมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมซึ่งแบตเตอรี่จำพวกนี้เนี่ยก็จะเกรดล่างลงมาหน่อยนะครับเนื่องจากว่าไม่มีมาตรฐานรองรับนะครับดังนั้นก็ต้องวัดดวงนะครับตามกับผู้ผลิตเอาว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาแพ็คมาดีนะครับมีอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต่างกันมากในเรื่องของความปลอดภัยของแบตเตอรี่ครับนอกจากมาตรฐาน UL นะครับที่เขาทำมาได้ดีมากนะฮะแล้วก็ตัวเรื่องอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือการกันน้ำนะครับการกันน้ำเรตติ้งเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็พูดกันด้วยเรตติ้ง IP level นะครับสกูตเตอร์ D Series ทั้ง 2 รุ่นนะครับมาด้วย IP X5 นะครับ X5 ซึ่งก็สามารถกันฝนนะครับได้แบบ Light Rain นะครับสามารถขับขี่ลุยบ่อน้ำนะครับที่แบบว่ามันเป็นน้ำตามถนนแบบฝนหลังฝนตกขับฟึบผ่านไปนะครับได้นะครับหรือว่าฝนตกไปปล่อยขับอย่างนั้นเนี่ยได้แต่ไม่สามารถตากฝนทิ้งไว้ตลอดเวลาหรือว่าปล่อยน้ำท่วมขึ้นมาอันนี้ไม่อยู่นะครับผมซึ่ง IP level เนี่ยมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งก็คือ IP ของแบตเตอรี่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเป็น IPX7 นะครับผม IPX7 ซึ่งก็จะกันน้ำได้มากกว่าตัวเครื่อง แบบทั้งหมดนะครับดังนั้นต่อให้สมมุติว่าน้ำเข้านะครับแต่ว่าไปถึงเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยตัวแบตเตอรี่ยังกันน้ำได้มากกว่าตัวเครื่องนั่นเองครับ ต่อมานะฮะก็เป็นเรื่องของ performance test นะครับว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามีโนมินีนะฮะไปขี่ให้ดูกันครับไปดูกันฮะอย่างที่บอกไปนะครับว่าน้ำหนักเนี่ยมีผลต่อการใช้งานของแบตเตอรี่นะฮะยิ่งผู้ขับน้ำหนักมากนะฮะก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานเยอะขึ้นนะครับทำให้ระยะการขี่ต่อชาร์จเนี่ยน้อยลงนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะฮะผมทดลองด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะฮะได้แก่คุณฟ้าใสนะฮะหนัก 49 กิโลนะฮะคุณปันหนัก 72 และคุณกรณ์หนัก 93 กิโลนะครับผมโดยเราทำการทดสอบวิ่งประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับจากนั้นผลยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณฟ้าใสแบตเตอรี่ลดไปเหลือ 81%นะฮะคุณปันลดเหลือ 79 แล้วก็คุณกรณ์เหลือ 69% นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราลองเทียบมาจากตารางดูนะครับเราก็จะเห็นว่าระยะทางสูงสุดต่อชาร์จเนี่ยจะหล่นไปที่ 26 23 แล้วก็ 16 กิโลเมตรต่อชาร์จตามลำดับนะครับแต่ว่านี่คือการขี่แบบเต็ม speed นะครับผมซึ่งการเคลมระยะทางของเจ้าตัวรุ่นสกูตเตอร์เนี่ยเรามักจะ test กันที่ speed กลางๆ อยู่ที่ประมาณ 10 แถว 17 นะครับแล้วก็ผู้ใช้น้ำหนักประมาณ 75 กิโลกรัมครับผม ต่อมานะครับเรามาดูกันเรื่องแอปพลิเคชันนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของสกูตเตอร์จาก Segway Ninebot ทุกรุ่นที่ผ่านมานะครับผมก็คือมันสามารถต่อแอปได้นะครับทีนี้เราสับรุ่นลงมานิดหนึ่งตัวนี้คือ D18W นะครับซึ่งผม pair แอปมาแล้วตัวนี้และ D38U pair แอปมาแล้วตัวนี้นะครับเราพาไปดูกันนะครับตัวแอปเนี่ยฟีเจอร์ที่คนถามหากันบ่อยมากก็คือการล็อกเครื่องนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ปุ๊บนี่หลังจากที่การกดล็อกเครื่องแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เวลาเราลากนะครับ มันจะขึ้นมาเตือนเราในแอป และมันจะดังตืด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 ที่ตัวเครื่องนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันจะไม่สามารถกดปิดเครื่องได้นะครับ อันนี้คือผมกดค้างไว้แล้วนะครับ มันจะไม่ดับนะครับ อันนี้คือฟีเจอร์ในการล็อกเครื่องนะครับ ซึ่งเหมือนกันนะครับ หลังจากการล็อกเสร็จแล้วเราสามารถกดหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อ unlock นะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับ เราจะเจออะไรบ้าง เราจะเจอ remaining นะครับของระยะทางที่ขี่ได้ เราขี่ได้กี่กิโลนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ และเครื่องตัวนี้ขี่มากี่กิโลแล้วนะครับ ล่างลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกเส้นทางการเดินทางนะครับ พอกดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีการใช้งาน GPS ของตัวมือถือนะครับ เพื่อบันทึกความเร็วบันทึกระยะทางไปได้กี่กิโลไปไหนมาบ้างนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่คนใช้กันบ่อยนะครับ ลงมาด้านล่างจะเจอวงกลม 3 วง เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละรุ่นนะครับ รุ่น D18W เนี่ยเป็นรุ่นที่มี Walk Mode built in เข้ามานะครับ พอเรากดที่ Walk Mode เข้าไปเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะบอกว่าเนี่ย Walk Mode นะมันจะ limit ความเร็วอยู่ที่ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พอกดโอเคปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวไฟข้างหน้าเนี่ยจะกระพริบเรื่อยๆนะครับ และตัวบนจอเนี่ยจะมีรูปคนเดินอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งมันก็จะหมายความว่าสกูตเตอร์ตอนนี้ขี่ได้ความเร็วสูงสุดแค่ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามว่าไปใช้ทำอะไรนะครับ การที่เราขี่บางครั้งเราอาจจะขึ้นฟุตบาทนะครับ เราอาจจะต้อง limit ความเร็วนะครับ หรืออีก use case หนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นตอนที่เราขึ้นเนิน ตัวนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์ 500 วัตต์นะครับกำลังในการขึ้นเนินอาจจะไม่เยอะมาก บางครั้งอาจจะต้องลงเดินเพื่อจับลากมันขึ้นไป สมมุติเราขึ้นเนินระยะไกลๆ นะครับแต่ขึ้นเนินใกล้ๆเท่าที่ผม test ดูเนี่ยไม่มีปัญหาเช่นสะพานสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งการใช้งานประเภทนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเปิด Walk Mode ก่อนนะครับแล้วค่อยใช้งาน ดังนั้น Walk Mode จะเป็นของรุ่น D18W D38U ไม่มีนะครับส่วนของ D38U นะครับสิ่งที่ได้มาจะเป็น Cruise Control นะครับ Cruise Control เนี่ยเวลาเราเปิดปุ๊บมันจะมี pop up เด้งขึ้นมานะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเวลาเรากดคันเร่งค้างไว้ 5 วินาทีนะครับด้วยความเร็วคงที่นะมันจะดังปิ๊บนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะล็อกความเร็วนั้นไว้โดยที่เราไม่ต้องกดคันเร่งค้างสามารถถอนคันเร่งได้เลยนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยวิ่งไปเอง เราจะไม่เมื่อยนิ้วเวลาเราขี่ไกลๆซึ่งวิธีการยกเลิกเนี่ยก็แค่กดคันเร่งเพิ่มขึ้นนิดหน่อย หรือกำไปที่ตัวเบรกนะครับการทำงาน cruise control ก็จะตัดทันทีนะครับซึ่งตัวฟีเจอร์นี้ก็ดีแต่ เหมาะสำหรับคนที่รู้แล้วว่าฟีเจอร์มันทำงาน ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้ว่าฟีเจอร์มันทำงานเนี่ยอาการจะคล้ายๆคันเร่งค้างก็อาจจะตกใจได้นะครับดังนั้นเมื่อเราขี่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะแนะนำให้ปิดก่อนนะครับต่อมา Energy Recovery นะครับปุ่มกลางเนี่ย พอกดขึ้นมามันจะมีให้เลือก Weak Medium แล้วก็ Strong นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเซตค่ามอเตอร์ล้อหน้าเนี่ยว่าให้หน่วงหรือไม่หน่วงนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะปั่นไฟกลับมาที่ตัวแบตเตอรี่ ถ้าเราเซตให้มันหน่วงน้อยนะครับมันจะปั่นไฟได้น้อยหน่วงมากปั่นไฟได้มากก็คือที่โหมด Strong นะครับอาการของมันเนี่ยมันจะเหมือนกับตอนเราถอนคันเร่งนะครับปล่อยสกูตเตอร์ไหลฟืดไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราเลือก weak เนี่ยมันก็จะไหลไปเลยนะครับมันจะไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่ถ้า strong เนี่ยมันจะเริ่มหนืดอาการคล้ายๆกับเรา กดเบรกเบาๆนะครับซึ่งข้อดีก็คือจะปั่นแบตเตอรี่กลับมาที่ตัวเครื่องได้มากขึ้น ระยะทางต่อการชาร์จก็จะวิ่งได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะฮะเป็นฟีเจอร์ Moment Moment เนี่ยมันคล้ายๆกับ IG นะครับสำหรับผู้ใช้งาน Segway Ninebot ทั่วโลกนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเอ้ยคนอื่นเขาใช้งานสกูตเตอร์พาสกูตเตอร์ไปที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ถ่ายรูปมาแชร์กันนะครับพอเข้าไปในส่วนของ Me นะครับมันก็จะบอกว่า user เนี้ยขับไปแล้วกี่กิโลนะครับก็จะมีการจัด ranking ประจำวันนะครับก็จะสามารถเห็นได้ว่าใครเนี่ยใช้งานอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับอ๋อแล้วมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับซึ่งคืออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับอัปเดตเฟิร์มแวร์เดี๋ยวผมกดเข้ามาให้ดูของทั้ง 2 รุ่นแล้วกันนะครับเข้ามาที่ด้านข้างนะครับแล้วมาที่ setting เราจะสามารถกดอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับการอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยมันจะมีการปล่อยเฟิร์มแวร์จากทาง Segway Ninebot มาเรื่อยๆนะครับเพื่อปรับ จูนคุณภาพของตัวสินค้า เช่นบางครั้งแบตหมดเร็วไป บางครั้งอาจจะเกิดอาการเบรกที่แรงจนเกินไปทำให้การเบรกเนี่ยไม่นุ่มนวลนะครับ พวกนี้จะโดนจูนเข้ามาในการเฟิร์มแวร์อัปเดตของทาง Segway Ninebot นะครับ ก็เข้ามากดดูได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ปุ่มด้านขวาสุดของเจ้า D38U นะครับ อยู่ที่ Tail Light Tail Light ตรงนี้เนี่ยจะเห็นตรงนี้จะเป็นแดงๆนะครับ นี่คือตอนที่เราเปิดไฟทิ้งไว้ แล้วผมเลือกว่า Tail Light Always On ถ้าผมปิดปุ๊บ มันจะยังไม่ปิดนะครับ เพราะอันนี้คือโหมดที่เราเปิดไฟยังไงก็บังคับเปิด แต่อันเนี้ยคือปิดไฟไม่ได้ปิดเครื่องนะครับ ปิดไฟเฉยๆ ตัวไฟเนี่ยจะปิด เพราะว่าในแอปเนี่ยผม config ไว้ว่า ไม่ต้อง always on นะ ตอนกลางวันไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรากำเบรก ตอนเรากำเบรกเนี่ยไม่ว่าโหมดไหนเนี่ยมันก็จะติดเสมอ เช่นสมมติผมเปิด Always On นะครับแต่ผมกำเบรกมันก็ยังกระพริบอยู่ดีนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆของตัวแอปของทั้ง 2 รุ่น D Series นี้ครับใน part นี้นะฮะเราจะมาพูดถึง Accessory นะครับหรือว่าอุปกรณ์เสริมของสกูตเตอร์นะครับในแต่ละตัว ซึ่งใช้ได้เหมือนกันนะครับใน D Series แล้วก็ F Series นะครับใช้แทนกันได้หมดเลย อย่างแรกนะครับที่คนชอบซื้อกันนะครับก็จะเป็นตัว seat นะครับ seat ตัว D Series กับ F Series ใช้รุ่นเดียวกันนะครับใช้แทนกันได้ seat เนี่ยจะวางตรงนี้นะครับสามารถขันน็อตติด แล้วตัวนี้เป็นรุ่นที่อัปเกรดมา ถ้าเกิดใครเคยเห็น F Series ตอนต้นๆเนี่ยจะใช้เบาะแบบ ES2 นะครับซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นอัปเกรดมันจะ firm กว่าเพราะมันมีก้าน 2 ตัวนะครับเวลานั่งมันจะแน่นหนามากๆนะครับซึ่งเราก็จะวางมันอย่างนี้ ตัวเบาะตัวนี้ก็นุ่มมากๆนะครับคือ นั่งสบายกว่ากันเยอะมากๆเลยนะครับผม ตัวกระเป๋าเนี่ยมีด้วยกัน2เวอร์ชันนะครับอันแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบมีกระเป๋านะครับซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ สามารถเก็บสัมภาระได้ด้านในนะครับอย่างนี้ปุ๊บมีตะข่าย ตัวนี้กับตัวไม่มีกระเป๋าราคาไม่เท่ากันนะครับ สำหรับอย่างต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับก็แน่นอน Password Lock นะครับ Password Lock เนี่ยของ Segway Ninebot นะครับเป็น Password Lock แบบรหัส 5 ตัวนะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้ 2 ชิ้นนะครับชิ้นที่สำคัญคือชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้เนี่ยมันจะประกอบเข้ากับตัวแฮนด์นะครับตรงนี้ป้าบนะครับอย่างนี้เลยมันจะคล้องเข้าไปข้างในนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราจะสามารถเหน็บตัวโซ่นี้ไว้กับแฮนด์ได้ตลอดเวลานะครับทำให้เราไม่ลืมพกโซ่ล็อกไปนะครับสิ่งที่สำคัญน่ะโซ่ล็อกอ่ะคืออย่าลืมเอาไปแล้วกันนะครับเพราะเวลาจะใช้งานจริงๆเนี่ยเรามักจะลืมนะครับซึ่งการใช้งานโซ่ล็อกรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ง่ายมากเพราะว่าเรามีเจ้าสามเหลี่ยมตัวนี้อยู่นะครับดังนั้นเราก็สามารถคล้องโซ่เข้าไปในสามเหลี่ยมตัวนี้แล้วก็ล้อมกับอะไรก็ได้เช่นต้นไม้เสาไฟนะครับเวลาไปจอดหน้าเซเว่นเจอเสาไฟฟ้าก็คล้องเอาไว้นะครับนี่ก็เป็นจุดเด่นของ Ninebot Password Lock ครับ สำหรับตัวต่อไปนะฮะอยู่ที่ใกล้ๆกันเลยตัวนี้เป็น Ninebot Phone Holder นะครับเป็น Accessory แท้ของทาง Ninebot เช่นเดียวกันตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ 2 แล้วตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวหนีบแบบเฉียงๆนะครับซึ่งมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะผมว่าแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวหมุนเอานะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะหมุนตัวนี้เพื่อ clamp แล้วก็บีบมือถือไว้แล้วก็แปะไว้ที่ตัวก้านของสกูตเตอร์นะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยก็จะค่อนข้างมั่นคงกว่าเวอร์ชัน1นะครับ และสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว EVA pouch นะครับเป็นกระเป๋ารุ่นที่ 2 แล้วเหมือนกันนะครับผมตัวแรกเนี่ยมันจะเป็น material มันจะเป็นผ้า แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลายเหมือนคาร์บอนนะครับก็จะเป็นวัสดุที่กันน้ำตัว zipper เนี่ยก็มีการซีลกันน้ำไว้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราเก็บของด้านในเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บแบบกันน้ำได้ด้วยนะครับอาจจะใส่เป็นตัวชาร์จแบตนะครับซึ่งก็จะสามารถใช้งานได้ดี ลักษณะการใช้เนี่ยก็จะ clamp อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับสามารถเก็บของได้เล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นเสื้อกันฝนหรืออาจจะเป็น Power bank หรืออะไรใดๆนะครับตัวนี้เป็น EVA pouch ครับและสำหรับตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นตัว extension wheel นะครับผมหรือผมเรียกมันว่าล้อน้อยนะครับตัวนี้เป็น accessory ที่ทาง monowheel Customize ขึ้นมาเองนะครับซึ่งลักษณะการประกอบเนี่ยจะประกอบอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับต้องถอดคอมาก่อนแล้วค่อยประกอบเข้าไปนะครับซึ่งเรามีคลิปสอนการประกอบไปแล้วแหละนะฮะสามารถใช้ได้ทั้งรุ่น F กับรุ่น D เนี่ยใช้รุ่นเดียวกันส่วนรุ่น Max เนี่ยก็จะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับการประกอบใส่ไว้ที่คอหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยตัวเครื่องจะสามารถตั้งในแนวตั้งได้นะครับลักษณะในการตั้งเนี่ยมันจะเป็นแบบในรูปนะครับที่ insert แต่ว่าถ้าเกิดมันตั้งเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับเราล้อมก็จะค้ำไว้นะครับซึ่ง ตั้งได้สำคัญยังไงนะครับสิ่งที่มันสำคัญเนี่ยก็คือว่าการใช้งานของบางคนเนี่ยเช่นผมนะครับ <laughs> เราอยู่ในคอนโดที่จำกัดมากการที่เราจะเอาสกูตเตอร์เนี่ยไปวางไว้ในห้องที่แคบๆเนี่ยมันไม่สะดวกเอาซะเลยนะครับมันเกะกะเดินไปหน่อยก็เตะไปหมดนะครับการที่สกูตเตอร์ตั้งได้เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถใช้งานสกูตเตอร์ได้สบายขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราเดินทางใน Mass Transit BTS MRT นะครับเราสามารถลากได้แบบแนวตั้งนะครับพอมันลากได้เนี่ยแล้วมันตั้งได้ทำให้เราสามารถใช้งานใน Mass Transit ได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น Accessory ตัวสุดท้ายนะครับมาซ้ายแต่ร้ายที่สุดครับคนนิยมมากครับ สำหรับในเรื่องของการประกันนะครับเจ้า D Series เนี่ยถึงแม้ว่าจะมาในรุ่นของความคุ้มค่าเป็นหลักนะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ลดการประกันเลยแม้แต่น้อยนะฮะยังให้เท่ากับ F Series ซึ่งเป็น leader ในตลาดนะครับในขณะนี้การประกันอยู่ที่ 2 ปีเต็มนะครับในส่วนสำคัญอย่างเช่นมอเตอร์นะฮะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง 1 ปีเต็มซึ่งรายละเอียดสามารถดูได้ใน Warranty Manual ตัวนี้นะครับผมและที่สำคัญนะครับท่านที่สั่งซื้อจากทาง monowheel เนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแต่เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยนะฮะยังสามารถได้รับการประกันหลังจากหมดระยะเวลาประกันท่านยังสามารถส่งซ่อมกับเราได้ตามปกตินะครับผมมาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้เป็นที่สุดแน่นอนนะฮะนั่นก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะฮะซึ่ง D Series นะฮะผมว่าเรื่องนี้เป็น killing feature ครับตอนนี้ monowheel นะฮะเปิดตัว D18W นะฮะในราคาเพียง 16,900 บาทเท่านั้นนะครับและ D38U เนี่ยเปิดตัวเพียง 23,900 บาทครับซึ่งราคานี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นราคาที่ดีที่สุดที่ทาง monowheel เนี่ยเปิดตัวสกูตเตอร์คุณภาพระดับนี้นะฮะที่เป็นสกูตเตอร์ไซส์ผู้ใหญ่นะครับซึ่งเปิดตัวมาในราคาดีที่สุดที่เคยทำมาเลยก็ว่าได้ครับเสริมเพิ่มเติมกันเล็กน้อยนะครับกับคำถามที่พบบ่อยนะครับที่เราได้ยินมามากๆนะฮะจากหลายรุ่นนะฮะข้อแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของเอ๊ะเราสามารถพับแล้วเอาใส่ท้ายรถได้ไหมนะครับการพับสกูตเตอร์แล้วนำใส่ท้ายรถเนี่ยสามารถทำได้นะครับซึ่งเรา test กับรถไม่ใหญ่มากนะครับเช่น Honda City นะครับก็สามารถพับอย่างเงี้ยแล้วก็ป้าบลงไปหลังรถปึ้งนะครับก็สามารถใส่รถส่วนใหญ่ได้นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาใดๆครับ และสำหรับเรื่องที่ทุกคนน่าจะถามถึงกันนะครับก็คือความต่างของรุ่น D Series แล้วก็ F Series อ้าวราคา ต่างกันนะครับแต่ว่าฟีเจอร์ใกล้กันมากเลยซื้อรุ่นไหนดีนะครับก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสเปคที่มันต่างกันนะครับก็จะเล็กน้อยจริงๆอย่างเช่นวัตต์นะครับของ D18W กับตอนนี้ถ้าเกิดต้องเทียบ F25 นะครับต่างกันที่ 500 ต่อ 600 วัตต์นะครับดังนั้นกำลัง F25 ก็จะเยอะกว่านิดหน่อยนะครับในเรื่องของเบรกตัวหนึ่งเป็นดรัมเบรกตัวหนึ่งเป็นดิสเบรกนะครับผมหรือว่าจำนวนยางที่แถมมาให้ตัว D18W กับ D38U เนี่ยไม่ได้แถมยางเสริมมาให้นะครับก็คือยาง spare ยางนอกยางในนะครับแต่ว่าใน F Series ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีการแถมยางมาให้ด้วยนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยการแตกต่างคร่าวๆเนี่ยจะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดทุกท่านนะครับอยากรู้ detail นะฮะถ้าเรายังไม่หมดแรงนะฮะเราจะทำวิดีโอ full comparison ออกมาให้ทุกท่านดูนะครับดังนั้นฝากรบกวนกด subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะครับ และทุกท่านที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะฮะแน่นอนคงอยากพบกับ D Series ตัวจริงนะครับซึ่งตอนนี้ monowheel มีตัวแทนจัดจำหน่ายมากมายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะฮะสามารถดูได้ใน description นะฮะว่าร้านเราอยู่ที่ไหนบ้าง แต่สำหรับท่านที่ต้องการทดลองขี่ outdoor นะครับขี่ในพื้นที่กว้าง เราแนะนำว่าไปที่สนามโกคาร์ทของ monowheel นะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่ 4 สนามด้วยกันนะครับได้แก่สนามแรกนะฮะ monowheel HQ นะครับตรงถนนบรรทัดทองซอยจุฬา28 นะครับ สถานที่ที่2นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับข้างๆสนามบอลหญ้าเทียมฟิวเจอร์อารีนาครับสถานที่ที่3นะครับเซ็นทรัลวิลเลจนะครับผมสถานที่ที่4นะครับเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีด้วยกัน 4 สนามและเร็วๆนี้นะฮะเราจะไปอยู่ที่เซ็นทรัลศรีราชาอีกที่หนึ่งเป็น 5 สนามนะครับผมดังนั้นสามารถไปทดลองในพื้นที่เหล่านี้ได้เลยครับก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิว D Series นะครับผมสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นที่เราเรียกว่า value ดีที่สุดนะตั้งแต่ monowheel เคยขายมานะฮะนี่ก็ว่าไปก็ 8 ปีแล้วนะฮะที่ monowheel ขายยานพาหนะไฟฟ้ามานะครับผมและจากนี้นะฮะก็อาจจะต้องรบกวนลูกค้าทุกท่านนะฮะที่ดูมาถึงตอนนี้รบกวนช่วย Subscribe เราหน่อยนะครับผมใน monowheel Channel นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถพูดคุยกับทาง monowheel ได้ที่ Line @monowheel นะครับหรือว่าโทรหาเราได้ที่เบอร์ 02-107-2993 ครับและดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.monowheel.bike นะครับวันนี้ผมภูมิพิธีกรไปแล้วนะครับสวัสดีครับ